สมาชิกพิเศษ
อมซาซาไหม
หนาวกี่โมง
ม้าอะไรสีแดง
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์เล่เล่เย่
แต่แต่เราไม่ได้อยู่
นานทีจะมีคอนเทนต์วันเสาร์นะคะ วันนี้เราจะไป
ว่างหลัง
อีกแล้ว
ไปอีกแล้วค่ะทุกคน
ก็เป็นสัปดาห์ที่สองแล้วนะคะ ที่เราจะไปวังหลังกัน
ใช่เราก็จะไปสัมภาษณ์ชุมชนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้น เอ็ม อาร์ ที ไปลงที่ที่ไหนวะ
อิสรภาพแล้วก็ต่อรถกระเป๋าไปนะคะสิบบาท
อิสรภาพแล้วก็ ถูกต้อง แล้วเรานัดเพื่อนไปที่วังหลังสิบโมงนะคะ จะไปถึงทันไหม
แต่เรา ไปดูกัน
ไปดูกัน ประโยคมันคุ้นมากเลยเพื่อน คือมันจะถึงแล้วเพื่อน เฮ้ยมัน ตอนนี้เราก็ถึงอิสรภาพแล้ว เดี๋ยวเราจะไปต่อรถกระป๋อไปที่ศิริราชกันนะคะ คุณหนูคะ ตอนนี้ถึงวังหลังแล้วค่ะ กำลังกำลังเดินตามหา เพื่อนที่เหลืออยู่นะ แล้วคือหาแบบไม่ทักหาด้วยนะ เดินหาอย่างเดียวอะ คือวังหลังก็เล็กมาก
A little longer than a few minutes later.
เจอเพื่อนแล้ว ของไอซ์ไส้อะไร
ของกูสลัดแฮมสี่สิบบาท
อ๋ออยากกินด้วยอะหิวข้าวจัง
ไทยถุงไทยถุงไทยถุงเร็วเหมือนกันปะเหมือนเหมือน
วันนี้เราไม่กินข้าวเช้ามาเพื่อจะมาจัดเต็มเลยนะคะ
เหมือนกันค่ะ นี่
ขนมปังวางหลัง อุ้ยเชี่ยขนมปังวางหลังค่ะร้อนๆเลย
ค่ะอันนี้ไส้อะไรคะ
ไส้หมาหยง
หมูหยอง
ว้าวหมอหยอง
หมูหยองค่ะหมูหยอง อ้าม
เบบี้เป็นพนักงานสัมภาษณ์มาเหรอเพื่อน
เป็นไงคะ
ผมไส้ร้อนมาก
ล้นทะลักมากค่ะ
เราเป็น
คือ
ราคา
ผี
ในราคาแค่ห้าสิบห้าบาทนะคะ
นี่คือร้อนมากเพราะว่าเพิ่งออกจากเตาแล้วขนมปังนุ่มมากพอร้อนๆอ่ะ
อืม มีผีอยู่ข้างหลังค่ะ ค่ะก็อย่าลืมมากินกันนะคะร้าน
อันนี้สาขา หนึ่ง
สาขาที่หนึ่งสาขาแรกใช่ original ใช่และ
ปะ หรือสาม มีสามสาขานะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเจ้าของเจ้าของจะชิ้นเล็กค่ะ
ถ้าสาขาสองจะเป็นไงคะ อืม
สาขาสามก็จะเป็นอันใหม่ล่าสุด
นี่ค่ะดีไซเนอร์มารับงานเมืองจีนดีกว่าอุ้ยขอโทษ
<laughs> เอาจริงดิ
ที่แล้วเนี่ยปลอมเหรอ
เอาอะไรสรุปเรื่องจริงเหรอ
ทุกคนเราหลงทาง เอาดีจริงๆสาระ คอนเทนต์มาใหม่ค่ะ
คอนเทนต์จริงค่ะอันนี้
ทุกคนเราถึงเจอเพื่อนแล้ว รีวิวมามามาหมูเด้งหน่อย
เปรี้ยวอ้วก
เฮ้ยเพร์ลกินสีเขียว <laughs>
เอ้ยทำอะไรหมูเด้งอ่ะ
เพื่อนกินหมูเด้ง
เฮ้ยทำอะไรอ่ะขอด้วยชิ้นหนึ่ง
อ้าว สมาคมรักหมูเด้งจบแล้ว
นี่อยู่นี่อยู่นี่ช้อนส้อมอยู่นี่
หมดเลยอาหารแล้ว ใบบัวทานอะไรคะ
ทานคั่วพริกเกลือค่ะ
ไปทานอะไรคะ
ทาน หมูแดงค่ะย่างเตาถ่าน signature
ว้าว แล้วข้าวทานอะไรคะ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
ทานบะหมี่หมูกรอบคั่วพริกเกลือ
อือหือ มีสมาชิกพิเศษมาค่ะวันนี้ เอ้ยอนงอนง
เหมือนจริง
<laughs> เย่ย่อยพอดี เหรอ <laughs> ว้าวเพื่อนเราได้เป็นศิลปินซะแล้ว
ลืมไปเป็นชื่อจี
แรงมาก
อ๋อนี่เป็นเซลฟี่แล้ว
อืม <laughs> ตามี
เครื่องปรุงเครื่องเปลืองที่มันดูไม่ค่อยปลอดภัยอะเราก็ทำเอง คนอย่างนั่งทำเองเลยมีแต่คนบอกว่าฉันบ้า
จริงไหม
เอาหมาวังหลังเหรอคะ
<laughs> มาวังหลัง สัมภาษณ์สัมภาษณ์แมวหน่อยค่ะ อ้าวกลัวกล้องกลัวกล้อง ดาราตื่นกล้อง คุณคะคุณอยู่ในชุมชนนี้มานานเท่าไหร่แล้วคะ ใบบัวแปลภาษาแมวหน่อย
ยังไม่พูดสักคำเลยค่ะ เขาไม่พูดเลยค่ะ
<laughs> อ๋อคือถ้ามันพูดออกมาแกจะแปลได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
กลับแล้วจ้า
ใจกันนะ
ไม่พูดอะไรจริง
จดนะปัดต้องจด ครูบาช่วยหมูเด้งด้วย เดี๋ยวฉันจะช่วยแกฉันจะเป็นครูบาได้ ได้เลยหมูเด้ง ออกไปนะ เจ้าสัตว์ประหลาดเอเลี่ยน
ต่อมาก็จะเป็นประวัติ ความเป็นมานะคะ คนอ๋อลืมเปิดไมค์เนื่องจากบ้านอยู่แถววังหลังจึงมาขายที่ตลาดวังหลังได้เป็นเวลาสิบปีแล้ว
เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าวังหลังมีเอเลี่ยนบุก จริงเหรอ
เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าที่วังหลังมีเอเลี่ยนบุก เราก็ได้ข้อสรุปมาว่าส่วนใหญ่ก็จะเมื่อมีอาการป่วยไม่มากก็จะไปซื้อ
ไหนใครตอบ A บ้าง โอ้ยคนยกเยอะมาก
มากก็เลยเรียกว่าโบเบค่ะ
เออใส่ paper มาเลยก็ได้นะ เป็นชื่อ นี่บอกว่าไม่เคยเห็นเพื่อนที่มีความสุขแบบนี้มาก่อน
อันนี้ถ่ายคลิปอยู่เหรอคะ
Vlog ค่ะ
โดยลักษณะทางคลินิกที่พบนะคะได้แก่เหงือกบวมแดง
เย้
อย่าลงนะคะ
ลง
ก็จะมีหลาย stage ค่ะ ตั้งแต่ poorly diff ไปถึง well diff
แล้วมันต่างกันยังไง
ถ้าเกิดว่า poor diff ก็จะ จะไม่ค่อยดีเท่า well differentiate
รู้รู้แล้วพี่โตมันต่างยังไง
Histo ที่ well diff จะมีจะเจอเคอราตินเพอร์ค่ะ
หรอ
ทุกอันเลยเหรอ ไม่รู้ค่ะ
เฟรมมึงยังมีโอกาสเปลี่ยนรูปทันนะ เอารูปที่มีครบๆอะ
สวยปะ The trouble
อีกแล้วเหรอ
ช่วงบ่ายแล้วจ้า present อีกแล้ว ให้ทายว่าเมื่อกี้กลุ่มสอง present แล้วก็เหลือกลุ่มสาม สี่ หก คิดว่ากลุ่มไหนได้ present ต่อคะ กลุ่มสี่กลุ่มสามอยู่นี่ กลุ่มหกอยู่นี่ เหลือสองกลุ่มนะคะ ลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกัน
อ่ะได้ส่งให้กูด้วยอยากได้
จะรักหรือเธอจะไม่รักกัน จะจับมือฉันหรือเธอจะเดินจากไป ไม่รู้เลย
ต้องเต็มร้อยแล้วป่ะเพลงนี้
ขอขอกล่องสุ่ม
ต้องได้กล่องจุ่ม
กล่องสุ่มเที่ยวถ้าร้องได้ร้อยจะได้กล่องสุ่ม
เฮ้ย อะไรอ่ะร้องคนดีได้แปดสิบสี่เมื่อกี้ลองกากมากได้เก้าสิบเก้ากูจะบ้า
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว
พี่พี่ป้างกินน้ำหน่อยป่ะ
ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้ เธอรักฉันเข้าไป รักคนอื่นไม่ได้หรอก
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงแต่เราเรียนมาแล้วสองวิชา รู้สึกว่าฉันนั่งมานานมากแต่ตอนนี้เพิ่งสิบโมง
ง่วงมาก วันนี้เรามาไม่สายด้วย
เย้ วันนี้นะคะแปดโมงถึงเก้าโมงเราก็เรียนวิชา radio เหมือนเทอมที่แล้วแต่ว่าก็เป็น radio สองนะคะ แล้วก็ค่ะเมื่อกี้ที่เพิ่งเลิกเราเรียนวิชา occlusion ค่ะ occlusion คืออะไรคะ
Occlusion คือ ดูการสบฟันค่ะ ว่าแบบฟันต้องสบในตำแหน่งไหนค่ะ
วันนี้เราเรียนเรื่อง articulator นะคะ
ใช่
คือแบบจำลองอะไรเดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้แล้วกันคาบต่อไปเราก็จะเรียนวิชา
ดูแบบ
pharmaco
pharmaco
ก็คือเรียนเกี่ยวกับพวกยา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 นะคะเรียนเรียนสองชั่วโมงเราก็จะพักเที่ยงแล้วตอนบ่ายเราก็จะเรียน perio อีกหนึ่งชั่วโมง แล้วก็จริงๆเราต้องเรียนวิจัยด้วยจนถึงสี่โมง แต่ว่าวันนี้ไม่มีวิชาวิจัย เย้ แต่เราก็จะไปทำงานกันนะคะ
เราต้องไปดัดลวด
ชูชูตารางวันนี้ได้ไหมคะแน่นมาก
แน่นทุกวัน
แปดโมงไม่ไหวอ่ะ จริงๆเฮ้ยอาจารย์มาแล้วทุกคนไปเรียน pharmaco กันค่ะ ต้นไม้เงิน ใครลืมเงินไว้คะ
เฮ้ย เพื่อนทำอะไรกันดูเครียดจัง
สงสัยทำ case discussion แน่เลยเพื่อน
วายเพื่อนเล่นเกมค่ะ คนนี้ชื่อออมซ่านะทุกคนที่เราพูดถึงเมื่อวาน ออมทักทายหน่อยยูทูบเบอร์
เครียดอยู่เครียดอยู่ เออ
แนะนำตัวเร็วแนะนำตัวเร็ว
ไม่แนะน
ออมซ่าซ่าไหม
ไม่ซ่า
ออมซ่านี่ซ่าปะครับ
ก็ซ่ากับโซดานิดนึง
ใครวะ How Ram your girlfriend เพื่อนจะเลือกอะไรคะ
Girlfriend
อันนี้อาจจะเป็น mom ก็ได้นะเพื่อนอันนี้อาจจะเป็น girlfriend
ปลุกให้มันตื่นปลุกให้มันตื่น
ไม่ได้เขย่าแม่งได้ปะไม่เขย่าเลย
ได้จริงด้วย
แล้วเธอละอัพเป็นจังหวะยังไง
สวัสดีค่ะทุกคน พวกเราเพิ่งทำงานกันนะแต่ไม่เสร็จ
เราต้องแบ่งงานกลับไปทำที่บ้าน
ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
ตอนนี้
หกโมง มืดแล้วอ่ะ หน้าหนาวแล้วไง หน้าหนาวแหละ
หน้าแล้ว
หนาวกี่โมง
หนาวมาก
หนาวกี่โมงมืดอย่างเดียว
หนาว ที่ไอชอบหนาว
แกดูกล้องแกดูกล้องตอนนี้ดิ
โอ้มันหนาวจนมันไอขึ้นไงเพื่อน
อ๋อ ตอนนี้อากาศลบสามนะคะ
ถูก
ก็จบวันวันนี้วันอะไรวะ วันอังคารแล้วนะคะ
เรา
เจอกันวันพรุ่งนี้ เย้
ออทีทุกคนวันฮาโลวีน
อันนี้กูกูนะคะไม่ถึงอันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้กูกู
เอาลูกอมมาฝากเพื่อนค่ะ อันนี้คลิปค่ะ จิกเกอร์ค่ะเนี่ย ให้ทายค่ะวันนี้คืออะไร
แล้วดูมันจับ อันนี้คือสภาทันตแพทย์แห่งประเทศไทยเข้าแล้วนะ
จะโดนพี่เขาด่า
โดนแน่
อาจารย์ด่าแน่ค่ะทุกคน
เดี๋ยว
อันนี้ห้ามออกอากาศนะคะ
โอ้ตายตายเลยตอนนี้เราก็เรียนวิชาแค่นี้กันนะคะ
ตอนนี้ผ่านไปแล้ว ยี่สิบห้า สไลด์ จาก ห้าสิบเอ็ด สไลด์นะคะทุกคน
วันนี้เรียนเรื่องฟันผุในผู้สูงอายุ
ใช่ค่ะ
ไปเรียนต่อกันนะคะ
เย้ ไหนผู้สูงอายุ นี่ค่ะ
ผมว่ากูเด็กสุดเลยค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้แก่กว่านะคะ เพราะว่าเกิดก่อน
หนึ่งอาทิตย์
นี่ค่ะผู้สูงอายุไม่มา
ตัวจริงไม่มา
ก็ยังจะเป็นผู้ลีเขา
ไม่ได้บอกเลยนะว่าใคร
บอกเลยว่าใคร
โหทุกคนเพื่อนเราดูเคร่งเครียดมาก น่าจะคุยกันเรื่องงานอยู่นะ เพื่อนเพื่อนทำอะไรกันอยู่หรอ เย้สวัสดีค่ะ
ตอนนี้พวกเราทำงานกันเย็นมากหกโมงแล้ว
แต่ยังไม่เสร็จเลย
เพราะพวกเรา เฮ้ย ไอ้เพิร์ล
อยากรู้นะจะดูให้จบคลิปแล้วจะเล่าให้ฟัง
ถ้าจบถ้าจบคลิปเรายังไม่มีอ่ะกดตะกร้า หายใจหายใจ
อยากลองดูไหม
อันนี้เฟรอันนี้เฟร
ได้ใช่ไหมรู้สึกถึงของที่มันบอกมันทำให้ชีวิตเราดำดิ่งไปเนี่ย ตอนที่อันนี้พี่ขอแชร์นิดนึงตอนที่
อันโยเซยอง ดีจริงๆ วันนี้ก็เป็นแลบพอนะคะ กับที่เดิมคนเดิม แต่มีคนหายไปหนึ่งคน
ศูนย์หนึ่งได้คะแนน
แลนไปญี่ปุ่นนะคะ คลิปนี้เลยไม่มีอะไร เดี๋ยวเราจะทำการ quiz เรื่อง posterior teeth anterior ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะไปส่งงานกัน Happy birthday Happy birthday to you วันเกิดพี่บอมนะคะ
ครับปีนี้จะแจกเองสักสิบคนนะครับ
โอ้
ได้ปะ ตัดได้หนึ่งสองสาม เออได้ไม่เกิดที่อะไรขึ้นเลย
เหลือกันสองคนจ้า วันฮาโลวีนเราก็จะอยู่กับ เพื่อน นะคะ คนวันนี้ก็ฮาโลวีนนะคะ สวยมาก
ว่าทาไปแล้วมันหนักเกินไปครับเหมือนเหมือนเวลาทำ bonding ผม
วันนี้เราเหนื่อยมากเลยอะแลบเราก็ไม่ผ่าน
อันนั้นกดตอนจบนะกดตอนจบอ่ะฉันจะข้างหลังข้างหลัง
ไม่กินอะไรดีอ่ะ กุ้งแบบเตอร์ไหม ไม่ถูกกุ้ง
เพื่อนเราขอไม่ไปนะ เรายังอ่านหนังสือไม่ครบหนึ่งพันรอบเลยอ่ะ
เราขอไปก่อนนะ เราอ่านมาแล้วร้อยรอบอ่ะ
อ่านักเรียนมีคำถามไหม ถ้าไม่
พี่จะถามนะ ม้าอะไรสีแดง มะเขือเทศค่ะ ถูกต้อง
ไปตัดเองเด้อ
Under the sea วันนี้นะคะเราก็จะมาทำแลบ เดนเน็ต
วันนี้ทำ แอล จี
แอล จี เน
แบ่งมาหน่อยอันนึง
อธิบายวันนี้ก่อนคาบเช้าเราเรียน oper นะคะ แล้วก็จริงๆต้องเรียน stat แต่ว่า อาจารย์ไม่มา เราก็เลยว่าง แล้วก็ไปทำงานกันมา แล้ววันนี้เราก็มาทำแลบค่ะ สวัสดีค่ะ
หนึ่งสองสาม ถ่ายรูปก่อน เป็นหลักฐาน ใช่เลยใช่เลย
ผีเฝ้าอัลจิเนต ตอนนี้เราทำมาครึ่งชั่วโมงแล้ว เราต้องจับ จนถึงหนึ่งชั่วโมง แม่บอกให้เราตั้งใจเรียนจะได้ไม่ต้อง
มาล้างจาน
มาล้างจาน
แต่เราก็กำลังล้างจาน ไปดูเพื่อนๆดีกว่า
ตัวไหนโอ้โห มีมีขาตั้งกล้อง ว้าวเพื่อนเรากำลังลงฟางนะคะ ตอนนี้กำลังทำอะไรคะ
กำลังจะเอาเข้าเครื่อง
ว้าว ทุกคนเมื่อกี้เราก็ไป ลงฟากแล้วก็ขัดปูนมานะคะ เป็นแบบงานเร่งมาก แล้วก็ตอนนี้เวลาห้าโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ซ้อมเต้นกัน
เขาเต้นแบบไม่ใส่รองเท้าได้ยังไงคะ
หรือจะใส่รองเท้า แกเต้นสงสัยนักบัลเล่ช่วยตอบทีนะคะ